โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนใน Mitsubishi New Pajero นะครับ ลูกค้า นะครับ มาเลือกติดตั้ง จะเป็นกรอบป้ายแบบหน้าสั้นหลังยาวนะครับ เป็นพลาสติกกันน้ำนะครับ แบบสีดำแล้วก็เดินเส้นข้างขอบขาวนะครับ แล้วก็ป้ายเดิมของคนลูกค้าก็คือจะเป็นแบบนี้นะฮะไม่ได้มีการ cover อะไรเนาะเดี๋ยวเราจะทำการแกะออกแล้วก็ทำการทำความสะอาดแล้วก็ติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวเรามาชมกันครับ นี่นะครับ ป้ายเดิมก็คือจะเป็นพลาสติกนะ ก็คือค่อยๆงัด ด้านข้างออกนะครับ แล้วก็คือมันจะมีเป็น ตัวล็อกนะฮะแล้วก็คือแค่นี้เอง ยกออกมา ข้างในก็คือจะเห็นมีน็อตยึดนะฮะบางอันก็จะเป็นน็อตหัวแฉก นะครับ บางอันก็จะเป็นน็อตเบอร์10นะ เดี๋ยวเราก็จะไขออกมานะครับ เมื่อเราไขออกมาเสร็จแล้วมันจะมีรอยอยู่ เราก็จะทำการ mark จุดยึดเดิมกับแผ่นป้าย ด้านหลังตัวใหม่นะครับ เพื่อให้มันตรง นะครับ แล้วก็ทำการยึดเข้าไปใหม่ โอเคครับ โอเคครับ เราทำการ mark จุดยึดเดิมเข้าไปนะครับ สังเกตว่ากรอบป้ายยึดด้านหลังเนี่ย มันจะมีเป็นรูอย่างนี้ นะครับ รูตรงนี้ก็คือไว้เป็น จุดกำหนด mark ยึดน็อตนะครับ เข้าไปที่ตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็คือจะยึดจาก รูแรกนะครับ เมื่อเรายึดกำหนดจุดได้แล้วเราก็ไข น็อตเข้าไปยึดให้แน่น นะครับ เสร็จแล้วนะฮะตัวนี้จะสังเกตได้ว่า ด้านข้างเนี่ยจะมีรูอยู่อย่างนี้ ซึ่งรูตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีเป็นลักษณะของตัว แผ่นยึด ด้านในอีกนิดนึงนะฮะนี่ฮะที่ช่างกำลังจะติดนะครับ เพื่อ กันไม่ให้ป้ายมันเคลื่อน แล้วก็หลุดออกมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราทำการ เอาป้ายทะเบียนนะครับทำความสะอาดนะฮะเราก็จะทำการนี่นะครับ เอาตัวยึดด้านข้าง นะครับ ยึด ประกบด้านใน ป้ายทะเบียนนะฮะคราวนี้ก็คือจะอยู่แนบสนิทแล้ว นะครับ กับแผ่นยึดด้านหลัง นะครับ แล้วเราก็จะเอาแผ่น cover ด้านหน้า นะครับ ใส่ประกบเข้าไป อย่างที่บอกนะครับ ป้ายทะเบียนตัวนี้จะเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวสีดำ ตัดด้วยเส้นขอบขาว นะครับ นะฮะตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของล็อก นะฮะอยู่ทั้งหมด6จุด8จุดเลย นะครับ ข้างหน้าจะมีอะคริลิกใส ปกปิดป้ายทะเบียนจากเศษหินเศษดิน กระเด็นโดนป้ายด้วยนะครับ ก็ กดเข้าไปล็อกให้ดังเสียงดังกรึกแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วในส่วนของการติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดู ป้ายด้านหลังกันนะครับ ว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงกัน โอเคครับ โอเคครับมานี่คราวนี้ในส่วนของด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือจะเป็นแบบขอบยาว นะครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ป้ายทะเบียนตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวสีดำตัดด้วยเส้นขอบข้างสีขาวนะฮะเพิ่มความสปอร์ตนะครับ เป็นป้ายพลาสติก ABS อย่างดี มีแผ่นอะคริลิกใส ปิดด้านหน้านะครับ ปกป้องป้ายทะเบียนจากเศษหินเศษดินกระเด็นโดนป้ายทะเบียน นะครับ ติดตั้งอยู่ใน Mitsubishi ปาเจโร่สปอร์ตโฉมใหม่นะ ถ้าสนใจยังไงเราก็ทิ้งรายละเอียดเอาไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาชมกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นกรอบป้ายแบบไหนกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ